เนี่ย
แล้วแล้วบ่งานแต่งงานลูกสาวอ่ะ
สร้างหัวมันจะไปถามมางานแล้วก็สร้างหัวมันซ่องเฮาหั่นตีมัน
เอา
ของงั้นฆ่ากันอยู่
อัน มาสวยกับเสียวซ่องอยู่บ่พี่
มามืดกับไตไฟเอาอย่าถือไว้โดนถือไว้โดนกูถือว่ายืมคิดดอกแล้วเอามา
เฝ้าเพาะน้ำเหล้าซะ
โอ้สามารถสวยว่ามันสิบ่ได้เสียเงิน
สั่นมันบ่แล้ว
เอาสันพ่อนำ
หุ้ยบาทเดียว
อย่าหยอกน้องเอามา
บ่ได้หยอกอีพ่อบ่ตัว
เอามาซ่องไหม
ซ่องสีทิมบ่แห้งเอาละ
ไปซีกิมเฮ็ดจัง
เอาเงิน500ขึ้นนั่นตัว
เอา
ใส่ซ่องแต่ว่า500เสียไฟมากินขัวกุจีนี่บ่อาย
อย่าบอกแห้งหลายอยากอายฝรั่งเขา
ใส่
ใส่ฝรั่ง
นั่นนี่
อ๋อสวัสดี
พี่ฝรั่งจะไหนมาคือจังเว่าบ้านเฮาสัตว์แถววะ
มาอยู่ไทยโดนโอนสัญชาติแล้วพี่
ที่ซ่องสัน
นำกันกับแท็กซี่
บาทเดียวนี่
คนละ50 ตังค์
ฝรั่งขี่ที่
อเมริกันแค่มันดีแล้วได้คนละ50ตังค์อ่ะคันมีเหรียญ50สิออกคนละสลึงหมดเลยเดี๋ยวนี้
เอาลูกเต้าเราเคยแทนที่สิได้กินลาบงัวขัวไก่ จังใดจังขัวแมงจีนูนขัวกุจี้
ฝรั่งจมก็เป็น
บ้านคอยบ่เคยกิน
แต่เจ้าสิกินหยังสัน
กินปลาแดก
ง่าย
ว้าย ฝรั่งก็กินปลาแดก
ห่วยคอยก็คนบ้านเฮานี่เนาะเพราะไงแต่ว่าก็เป็นฝรั่งของกันยาวรถแล้วพูดน่ะแล่นหรอบัด
ห่วย
ตัวหนาเกี้ยงหนามื่นตัวเท่านี่ก็ได้
เขากำนันเตี้ยขี่ตัว ข่อยเบิ่งหน้าที่แรกมันบ่แม่นฝรั่งกันยังวะ
แม่นไผล่ะพี่
บักไฟ
ไฟใส่ดูนี่
เอาคนบ้านทอนบ้านนุ่นแหมไปเอาเมียอยู่บ้านโคกองเอาเพื่อเพ่นแหม
พูดล่ะ
ไปจื้อได้เหมือนเจ้าข่อยผูกแขนมัน20 บาท
ห่วยหา
บ่
ตอนขากลับขอมัน50
ปวดเอาหลายก็เก่า
คือดีแต่ไอ้
ผมบ่มีค่ารถเลย
ไปเอากำไรดิเดี๋ยวนี้
แต่ปานนั้นก็ยังบ่ใส่ค่ารถก็ขึ้นหลังคาเลยว่า
เท่าตูดรถ
ทำ ท่าเป็นแอดรถลงมาแล้วก็ฮอด
สมองแน่เนี่ยได้ขี่ไล่นั่นอายคนแน่เจ้าอายให้ถามแน่เกิดมาแต่น้อยเท่าไงในชีวิตนี่เคยอายคักๆจักเทียมีบ่
ยัง ไม่เคยมี
อายุใส่ละพี่
พอนอนอยู่หน้าข่อยก็ไล่นกคุม
ไล่นกคุม
นกคุมหน้าข่อยจังได้ไปหลายก็ดอกเรียบมันวะ
เมื่อไรบันเด
อุ้ยคันเสียวซิ่งไปห่างเขายามันหล่นซิ่ง
เอายังห่างบัน
ขี่ข้านห่างไหลเขียว
เอายังห่างพี่
ก็เลี้ยวแห่12 ศอกไปห่าง
บุ
บุ้
ย
ยคือปวดแต่ว่า
ครึ่งแห่12 ศอกออกดีๆเดี๋ยวมันจะเคาะปุ่มจิกปุ่มหั่งแตกวึ่มพอลูก
โอ้
ซึ่งมันเข่าซ่าเนี่ยก็มือกวดต้อมต้อมยู่เขายู่เขาตุ่มตีนแห่ดีๆบีบหัวมันตายเทออกกองเอเล่อยู่มีตะไคร้หน่อยจากกอง
อุ้ยมือก่อน
สภาวะนกขุมมันสิลึงมือแท้มือตุ่มเขาตุ่มเขาเนี่ยมา สงสัยมองนี่แล้วเว้ย
เขาตาตีเบ้ยไก่กับนกขุมเจ๊มันต่างกันให้
จัก
นี่ละคอยอายตาไล่ขาไก่เจ้าของ
โอ้
ตั้งแต่เป็ดมันเห็นข่อยขาไก่น้อยมันก็ย่านข่อยขามันคือกันไงทั้งท่วงทั้งแลนหนีไหม
แล่นนี่ท่วงยังไง
ปาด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 ลอดหัวไปเลย
สู้แม่ไก่เลยฮะ
แม่ไก่ด่าข่อยจักเสียงขึ้นเสียงลงหรอก
ว่างได้ล่ะ
บักบักบักฮา
ห่วย
บัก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 ฮา ไก่ง่วงหัวขวนข่อยว่าจันทั้งหัวทั้งฟ้อนอ้วกอ้วกตึงอ้วกอ้วกตึง
โอ้ทั้งตีกลองน้ำ
มีเป็ดเทพตัวมันเลยโตนข่อยเฝ้าแล่นไปบอกงู
บอกว่าจังไหน
โอ้มันว่าอย่าปากอย่าปากว่าซั่น
แล่นก็แล่นซาซาซะเดี๋ยวอ้วยอ้วยไป แต่เขียดอยู่ในน้ำมันยังขี้เดียดข่อยเด้อ
ขี้เดียดจังไหนไอ้
มันหักใส่ข่อยไหม
หักจังไหน
แอะแอะ
โอ้เกลียดจะหน้า
ซุ่มหนึ่งกัดแขวซะข่อยพวดพวดอยู่หันยังน้ำ
โอ้ยเศร้าเนี่ยเถ่าพี่บ้า เขาก็ห้องไปตามสัตว์สาว่าสิ่งเขาเจ้าเด้อเป็นบ้าอะไรอุปท่านทั่วทิพย์ทั่วแดน
เอา
เจ้าน่ะขาไก่น้อยหลายขึ้นมากซื่อๆดอก
มันปกติมันห้องธรรมดากับห้องโอ้ย
ธรรมดามันห้องจังสั้น
ห้อง
มันมาเป็นเลี้ยงขาเฉียดขาอีหยังนี่เดียวเว้าเลี้ยงเป็นตาอายเดี๋ยวไหนนะ
ขาใกล้จริง
บ่ ผมตกเตะเสอยู่เนี่ยคือจากอายจากเม็ดบ่
โอ้ย
เนี่ย โอ้ยจะได้เขากำลังนิยมกัน
โอ้ยไปเบิ่งซะเบิ่งพี่หันมาเบิ่งดู
ไม่เฮ็ดต้องแขวนตั้งเจ้า
ไปเบิ่งหันมาเบิ่ง ฮ่าคือตัวละพี่
อย่าตะลึงตีน้อง
คือคัก
คือผู้ใดผู้ใหญ่บ้าน
คือพี่บ้านะ เขาไปอยู่สมเถาบ่เบิ่งสังขารเจ้าของส่งจังสี่เด็กหน่อยเขาเหตุ
อดว่าในผู้ใหญ่บ้าน ถ้าฝรั่งเขายังมาพ่อเขาสิท่วงมาจังไดไฟนี่
โอ้เท่าเซเพ
นั่น
หายังบัด
มาอย่าง
ไปจกทงไง
เอาหวีมาละ
ผู้ใดจังสิไปกล้าเฮ็ดน้ำ
บ่มีหวีดอก
เอามา
ส่งเด็กเล็กเด็กน้อยตัวนั้นเฒ่าบ่แห้งแล้วสิมาเฮ็ดอยู่หวีขึ้น
บ้า
มันกายย่ำแล้วได้อายเอ้ยเจ้านั่นเบิ่งสังขารในของนี่
ว่าน้ำสมัยน้ำเขาเลยล่ะ
เฮ้ยไอ้
ฮะ
งะขาสักคนจังหวีเออ
พี่
กะล่าหวีผมซื้อไก่เขาบอกเจ้าเฮ็ดหยังมาเนี่ย
เอา
ผู้ใหญ่บ้านแท็กซี่มันบอกงะขา
โอ้ยงะขาหวีพูน โอ้ยเท่าสายปลาเอ้ยสะพอเราญาติเมียเรามาอ่อนหมองจังสี่แม่
โอ้บ่ละเอียดไว้ว่างะยังกับ บอกงะขาของขา
ฮะ อย่าไปกัดของเขามันสิแตก
แน่ มันบ่แม่นทาง
มันเที่ยทางหนึ่งออกอ่ะ
คนเนี่ย
เออ เฮ้ยตัวตาเปลี่ยน
ไล่ตายมันได้
สั่ง
วีเทียงแขว
บูล่ะ
งับได้บ่หูจักไม่ป้าดพี่ เจ้านี่ล่ะเจ้าเหลียวบังพื้น ไปช่วงเจ้าเดี๋ยวนี้
ว่ากูว่ามึงทวงพูดเด้อ
บ่
มึงกูแยกกันเหมือนกันว่า
เบิ่งน้ำเลยเนาะ
หัวแต่เห็นคักเดี๋ยวนี้ละไอ้
จะกินเห็นยังอยู่
ปาดโซ่ผมทั้งหน้าผากแม่คือ หนาจังปังเถอะปะ จากหน้าผากหอนงอนเห็นมัด
บอกบ่โปร่งใส
จังสันล่ะผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกปิดๆบางๆไอ้เอ้ยจะไปซ่าเขาต่ออุ้ยไอ้เจ้าไปนอนอยู่จังไหนจังไงงัวเหยียบหัวเจ้าคักแท้
มัก
เอา
ลักษณะที่ไอ้เจ้าบ่หูเมื่อนี่เหยียบตีนเดี๋ยวโดดหนีมันตื่นอ่ะ
โอ้ยข่อยบ่หยาบบ่มึนปานนั้นเด้อ
โอ้ยนี่ก็ได้ ทั้งเหยียบทั้งโดดหนี
งัวเหยียบก็สิบ่อุยบ่อืออยู่เนาะ
หาว่าไอ้ให้ใส่ทั่วทิพย์ทั่วแดน
เห็นห้อยงัวติดหัวบ่ซั่นนั่น
เอาห้อยไปจัง
หาฝรั่งเขาเห็นเขาสิถ่วงวางได้นี่
โอ้คนหัวล้าน
นั่น
เออตรงๆจังเสียมันจังบ่เปียงตลับเม็ดวัด
เรามักตรง
เอาหมองมันแล้วรวด
บ่เปียงน้ำมัน
คนหัวล้านล้านมั่งล้านมีล้านเศรษฐี
แมน
ล้านขี่ที
อ้าวลงไทยคือวางซั่นวะ
ตัวเอาลูกเขยขันบ่ขาง่วงกับแกงปลาซุปพี่น้องกินกับไข่เว้ยแม่น
โหหายากเสียได้น้อง
มันมาสิอึดสิอยากพี่น้ำตลาดขันคนบ่ขี้เหนียวอ่ะ
พอไปตั้งแต่เด็กๆคนนี้ล่ะ
ไปแต่เด็กสอได้แห่งใดถึก
ได้ถือก็ว่าเป็นตะแกรงปลาซุ่มเนี่ย
ส้มไหน
ปลาตองกัว
นั่น เบิ่งที่ล่ะเสียวปลาตังโกมาแกงซุปพี่น้องกินน่ะ
เจ้าจะไปเว้าใส่อีกจักเถียเด้อไอ้
เปียง
มันบ่แม่นป่า
เพิ่นไก่ตองโกติ
ปลาน่ะมันมีเลือด
โอ้ยเถ่าปอบเอ้ยปูปลาหน้าน้ำมันสิอึดติคือบ่ไปหาน้องหานุ่งในบ่ว่าแต่ปลามีฮอดกุ้งเคยกินบ่กุ้งเต้น
นั่น
เคยกิน
อยู่ไส
ไปกินกุ้งเต้นอยู่หาดคูเดือเขาว่าขั้นอยากเสียบอย่าไปสั่งป่าเผาอย่าไปสั่งแนวอื่น สั่งกุ้งเต้นหรอเขาบอก
มีบ่ให้นี่
อยู่หัดคู่เรือ
มีแล้วอยู่หาดคูเดือจังหวัดอุบล
มีอีหลีบ่ไอ้
กุ้งสดๆเขาปรุงมาให้เลย
กุ้งเต้นเนี่ย
เอาจานงุ้มใส่ตัวไปจานงุ้มมาว่างใส่ผ้าขาวเปิดจานออกเต้นสมซื่อบ่เหลือในถ้วยจักโต
เต้นออกมาจากถ้วยน่ะ
เต็มผ้าเขายุดออกสาดก็มีตายเลยแล้วกูจักสิกินตัวไหนก่อน
ปาด เจ็ดจังได้กินได้ป่ะนี่
โอ้ยพักกระโดนน้ำก็ต้มกันโอ้ย
ตุ่มใส่มือที่อ้ายมาเนี่ย
นี่บ่ส่วนน้องไปน้ำเลยเนาะฮะไอ้
ตัวไหนมันไปไกลเนี่ยก็ยื้อจับตัวนั้นไว้ก่อน
ว่าล่ะ
ยื้อจับสองสามตัวหนวดมันจุ่มกันดีๆกำลังเสียวคอปากมันถีบกันเขาครัวเขาตาก็เงี้ยวแตกม้วนต้องน้ำไม่ได้กินเลย
ไม่ได้ โอ้กินยากให้
โอ้ยมันกินยากอ้ายกุ้งเต้น
เออ
ไปบ้านน้องน้องสิพากินปลาเต้นเลย
โอ้
โอ้มันยังอยู่
โอ้ย
ห้องหรือห้องเรื่องอะไรก็ได้
เป็นจะสั่งแต่คนเมีย ยังก็โห่โห่อยู่ โอ้ยกูจะไปเห็นตอนมันอยู่กับลูกกับเมียเด็กกลางค่ำกลางคืนมันอยู่จังไหนเนาะ
เป็นยังไงพี่
เศร้าไปถือหมอนก็จะโห
เออ
เศร้าไปพะห่มม่วงก็จะโห
เออ
เฮือนใกล้ๆเขาก็จะหูเหมือนก็
หูยัง
หาแล้วเฮือนหลังนั้นทอดเทียนแล้ว
ฮ่ามาเตี้ยนอยู่เฮียนเจ้าของ
ทอดเทียนพี่บ้าบ่เทิงเฮียน
เทียนเหลี่ยมบาท
วนคนถือใจบนหัว หัวแต่หัวหัวหัวปอกเอ้ย
มันมาแม่นเลี้ยงอื่นนี่อ้ายที่ข่อยโห่แห้งๆนั่นเอาฝ่ายแล้วสิพาไปกินปลาเต้นมันสิบ่กินยากตี
โอ
โอ้ยมัน้กินบ่ยากเด้จอย
โอ้อาปากกว้างๆอ่ะ
บ่เฮาเตรียมบักพริกข้าวคั่วหัวหอมเครื่องลาบเครื่องก้อยเฮานี่แล้วล่ะไปฮอดฟังสาเฮาเทบึ้มลงโลด
น่ะ
บุงในสาเลย
เออ
อุ้ยปลากะทิเต้นไม่เอากินมาดิ
มันสิเต้นขึ้นมาอีพอกินอยู่ตัว
เฮ็ดจังไหนล่ะ
เฮานี่แล้วล่ะเต้นลงไปง้มกินโลด
โอ้
พาลูกพาเมียงไปเด้อ
แมง
โยนลูกมึงเด้อลงก่อนเด้อ
นั่น
อ๋อมึงที่เอิญกูไปเอียบต้น
พี่อย่าไปหอดลูกอย่าขวาง
กระสันเอาปลาซิวขึ้นมาก้อยก็ได้ไอ้
บอกว่ามันใจกูบ่เป็นแต่ไปน้ำหัวดอกมันจะเอาปลามัดมาก้อยทุกกินมองกูหัก
บ่มั่นใจเลยดุ โอ้ยปลามัดมันก็ตัวดำๆไล่ๆดอกเนาะปลาซิวนี่มันมีหลายประเภทไอ้จอย
ประเภทได้แน่ไฟ
มันมีปลาซิวอ้าว
ปลาซิวอ่าว
ปลาซิวหน้าปลาซิวหางแดงปลาซิวหัวงอกปลา
ปลาซิวหน้า ปลาซิวหางแดง ปลาซิวห่วง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันยังไง
อย่าง
เอา มักซุ่มไหน
มักซุ่มจังกำปั้นนี่มีบ่ครับมีบ่ครับ
นี่เขาไล่ว่าตันหอดอันนั้นปลาเป้าจ้ะ
เออปล่อยพ่เป็น
มันมาเป็นแนวไฟเลยเนาะ
เฮ้ย เฮ็ดปลาแดกอันนั้น
โอ้ยไอ้มันเว้าใส่ข่อย
ฮะ
ปลาซิวหัวงอกมันว่ามันมีบ่ปลาซิวหัวงอกอ่ะ
โอ้ใส่เขาดิ
บ่ได้เว้าใส่เด้มันมีอีหลีอยู่สาข่อยซบลบอยู่ยามมื้อเช้าน่ะ
คือมันหลายแม่นอยู่มันหลาย
เออมันหลาย
มีอยู่พี่หัวขาวหลักเขาว่า
ใช่ป่ะ
เออ
มันไอ้จอยมันมีปลาซิวอ้าวปลาซิวหน้าปลาซิวหางแดงปลาซิวหัวงอกปลาซิวตาตีบปลา
ว่ามวนมวนน้องว่ามวนมวน
ไอ้เจ้าบ่เข้าใจได้เด้อ
จะให้กูเอานี่ใส่เกามาใส่เดี๋ยวไฟกูว่าท่านลืมครับเลย
จับไปจับไปจับไป ไม่เอาไฟ มันมีอยู่บ่ปลาซิวตาตีบอ่ะ
มีมันตัวน้อยตาน้อยเลยเอิ้นปลาซิวตาตีบซะเด้เดิน
เป็นมันที่มีหอดปลาซิวหัวเลินหมดเลยว่า
เอ๊ะปลาซิวหัวเหลินมันกินเบ็ดบ่
เอ๊ะตัวใหญ่บ่อ้ายปลาซิวหัวเหลิน
ว่า ไงก็ปลาบักแปบ
ทอกำปั้นบ่
ว้า
โอ
ของดิบ้ของได้อย่าไปหากิน
ว่าสวดลวดที่
แมน
ทางที่ดีอย่าพากันไปหากินก้อยปูก้อยปลามันเป็นพยาธิใบไม้ตับทำให้
ทว่าสัตว์
นั่น
อายุสั้น
เออ
มาลนลงซอยกัน
แม่นไอ้แม่น
แมน
คอยว่าน้ำพวกเจ้าซื้อๆดอกเลี้ยงลาบเลี้ยงก้อยมุกข่อยก็บ่กินแต่เราก็บ่กินแต่ยาข่อยก็บ่สูบก็ว่าสั่นกับสุขภาพบ่แข็งแรง
โอ้เจ้ากินแต่สุกๆบ่อ้าย
เฮ้ยแต่ตำหุ่งตำแล้วแล้วข่อยมาหมกตะกอนจังกินได้เลย หัวขวนนี่คันเว้าสู้ฟัง
บกตับมักงู
มันมาแม่นหัวขวนเพิ่นอนามัยหลายเป็นโรงพยาบาลยางเป็นเลย
พ่อเฒ่าข่อยแล้วบอกข่อยเสื้อผู้เฒ่า
บอก
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกเพิ่นสอนจะไปหากินดิบกินได้เด้อลูกเอ้ยอายุมันปันยืนตัวเพิ่นว่า
พ่อเฒ่าเจ้าบอกเอาพ่อเฒ่าเจ้ามาดีแท้พี่
ดีดีล่ะ
บัดพ่อเฒ่าข่อยไม่เป็นตาตีปากดีแท้
เว้ย กูจะไปเว้าจังซั่นบาปเด้อบาปเด้อหมอนี่บาปเด้อเว้า
ไม่อย่าง โอ้ยให้มันขี้เกียจสูบยามาพุ่นบาปมัน
ไป
ย้อนเจ้าตาเฒ่าตาถั่ว
เนี่ย
ยั่วให้น้องให้นุ่งไปเป็นลูกเขยพ่อเฒ่าสู้ลูกสาวลาหน้าหลายตัวน้องหน้าเดียวเดียวกับหน้าพี่ไปเป็นหมู่อ้ายแน่พุ่นว่า
หน้าหลายอีหลีตัวล่ะ
มันหลายอยู่หน้าลูกสาวก็ดีพ่อเฒ่านั่นที่นั่น
ยัง
ตื่นเช้ามาหนาอยู่คือหนาหมูนี่แม่
เอาบ่แม่นเราเจ็บท้องเด้อ
มันจะเจ็บตายมันซุมือแท้เดี๋ยวนี้
เอา
จมเศร้าจมแรงเฮ็ดปานไหนกับว่าเฮาบ่เฮ็ดตื่นสวยกับว่าเฮาตื่นเช้าได้หาแนวจมอ่ะ
ว่า ตัวตื่นเด็กปานใดสั่น
4 โมงเช้าพู้นแล้ว
ปาดที่โท
เป็นลูกเขยคนคือบ่ลูกแต่เด็ก
มันบ่หูเมื่อไม่เอา
บ่หูเมื่อคือบ่ซื้อได้กาปลุกมาตั้งปลุกแน่
เขาซื้อมาให้ตัวละ
ตั้งอยู่บ่ล่ะ
ตั้ง
ปลุกอยู่บ่ล่ะ
บุก
ปลุกแล้วลุกอยู่บ่ล่ะ
ลุก
ลุกไปหน้าบ่
ไว้ลุกปิดไว้นอนต่ออีกตัว บ่เหยียบเปๆตีลงล่างอะบุญหัวแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
มึงว่าเป็นจะสร้างแต่ปอบมึงเอ้ย
เป็นหยัง
มันอายฮอดผู้เฮาออกมาฝากคนนี้เนาะ
ก็พูดแล้ว
ไอ้
เป็นเคยคนแทนที่ติตื่นเด็กลูกเศร้านอนแข่งกับพ่อเฒ่าคนนี้แหม่ซ้ำมันน้ำไปจาตีปากที่ว่ามันเป็นบาป
มันเป็นหยัง อุ้ยมันบ่บาปบ่เป็นพ่อข่อยอ่ะ
ไว้ พ่อเมียก็คือพ่อเฮาต้องให้เกียรติเคารพเพิ่น เพิ่นเป็นผู้เฒ่าทำคุณมาก่อนเลี้ยงลูกหลานได้ใหญ่ย้อนเสมอหน้าพำตา
แมน
คันเพิ่นเลี้ยงเฮาใหญ่แล้วเฮาต้องเลี้ยงเพิ่นแทนคุณอุดหนุนการงานเปลี่ยนมือแทนท่าน
ว่า
แมน
ดำลงไว้วงตระกูลพ่อแม่ประพฤติดีที่แท้คงสิได้สืบมูลหนึ่งตัวเพิ่นว่า
ถูกต้อง
สิบ่ค่อยแต่หน้ามูลนำเขาเจ้า บ่ตื่นดึกลูกเสาไผเขาสิปั่นให้ หาเฮ็ดตัวตีบตัวเด่นทำความดีไปโลดตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้อย่าไปถือสมถือสาผู้เฒ่าฟังแต่ว่าผู้เฒ่าใจเบาเครียดง่ายใจดีเท่าบักไฟใจให้เท่าบักตูม
แมนแล้วไอ้
ข้านาเว้าถือคอขอกินบ่ทีดอกเสียเฮานี่
แม่นบ่
แต่เท่านี้ก็เป็นแต่สร้างอีหลีแล้ววะ
นั่น ว่าเป็นข่อยเว้าโพดให้เดี๋ยวนี้
มาคือหาจังสันไอ้
เว้าจ้อยๆห่อเขาแปรๆ
เออ
แม่นลูกเคยเฮ็ดสิตายเขาว่าโทลูกไส้นอนเบิง
โอ
เห็น้เงินหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้าเห็นเขาอยากได้หลายปีกายพิษกันกับข่อยแหม่
พี่ เป็นหยังล่ะไอ้
ตักน้ำหน้าข่อยเว้ย
เจ้าคือหู
ยืนคุยกันอยู่บัดสิย่างนี้จะได้ดำออกจกทางกันแท้ข่อย เมียงละพ่อใหญ่กูจิลักน้ำหน้ามึงละวะนี่โอ้ตรงๆเลยเลยนี่ ข่อยก็จะอายแล้วว่าสันตายอาศัยไฟเพิ่งหมดได้ตัวพ่อใหญ่นี่วะ
อืม
เฮ็ดแบบนี้มันบ่พอใจเว้ยความเห็นเหน็บติงกันโพดวะ
เออ
น้ำหอดเถียงหมดแล้วล่ะ
พูดแล้ว
ก็
คุยกันกับพ่อใหญ่นี่มารู้เรื่องกันนะเลี้ยวขึ้นเทิงเถียง บังลั่นข่อยวันเสียไปเท่าห้านี่รักบังลั่นข่อยไปเต็มเถียงหน้าเราอยู่เนี่ย
เอ้าเจ้าคือจื้อได้ว่าของเจ้าของเดี๋ยวนี้
ข่อยเขียนซื้อข่อยไว้ตัวเอาตะปูขีดอักษรย่อนอหนูตัวเดียวก็หมายถึงซื้อข่อย
เขียนอะไร
โอ้ยแจ๋วเลย
ด่าข่อย
ด่างใด
ว่าข่อยเป็นเถียงเจ้าเอาของ
อืม
เป็นลูกเขยคนมึงอย่ามาเถียงเจ้าเอาของเด้อว่าซั่นว่าคันว่าบังลั่นมึงมันสามารถสิมาอยู่เถียงหน้ากูพะนะ
โอ้ อืม
เอามันบ่แม่นเถียงได้ไงก็นี่เด้ซื้อหลานน้อนองนี่เด้เขาว่าซั่น
เออ
บ่ปกติมีแต่น้อนองหรือน้อสู้ก็สิบ่มีตัวนี่
โอ้ยอย่าสมีนอสู้ต่อภาษาบ้านใดเนี่ยเฮ้ย
จนข่อยอยากอายเอาบังลั่นเจ้าของขึ้นเนี่ย
เออ
ลั่นเอ้ยอยู่กับสู้ซะไปว่า ไปเฮ็ดเอาไม้ก็ได้ดอกกอไผ่บืดบ่อยากก็ว่าซั่นดอก
เออ
เว้าน้ำบังลั่นปัดเว้าน้ำข้นบัด
เอาวังสิลงเฮ็ดนานแหม
เป็น
เป็นหยัง
มีการเลี้ยงแต่แหกมันบ่
ยังอีกไง เออ
กะยานแต่ข่อยไปเลี้ยงก่อนเพราะว่าหน้าแดนเดียวกันเพิ่นไปตั้งแต่ดึกๆพุ่นได้เสียมไปปั๊บซักไว้กันแท้ผ้าหวานผ้าข้าวเดียวเด้ใส่เสื้อผ้ามาบังไข่ว่างใส่ไปตองมัน
เออ เออ เออเออ
เอิ้นแม่ธรณีเจ้าที่ผู้ฐานเจ้าให้เจ้าหน้าปีนี้ขอเลี้ยงขอเกียร์ก่อนก่อนสิลงเฮ็ดให้หน้า
เออ
ขอให้ฟ้าฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลตกไก่ตกแห้งตกแต่หน้าผู้ขาผู้อื่นใหญ่หัวมันเฮ็ดจังซี่ก็เว้า
เอา
ดามเสียมซักบ่เห็นงวยฟาดกะงอนเปาะ
เออ
ตันตกทั่วกันละมันจังได้เฮ็ดนำกันเนาะพะนะ
เอ้ามันคือว่าจังซั่น
เพิ่นวันแต่แหกโขกกะงอนเพิ่นตีคนปากบ่ขอบ
เออแมนแมนแมน
ขึ้นบางทีแล้วเอาง้อไปล่ามไว้ใต้ห่มบกก็ย่างไปจมให้เทวดา
เป็นบ้าตีนี่
ว่าเทวดาบ่สร้าง
บ่สร้างจังไหน
บุกต้นบกต้นใหญ่โพดหมากทอโป้มือมันบ่เกิงกันมันบักต้นเขี้ยซ้ำนี่ก้อยหมากซ้ำคุบเขานี่บ่นะ
เออ
ขี้ไล่ปานมาเลี้ยงงัวบักสู้ที่เป็นดอกเทวดาพะนะ
ว้า
ไปเถียงเป็นเทวดา
นอ
บักบกก็ล้นใส่กะงอนเปาะเอาซะตันเทวดาสร้างอยู่ดอกเฮ็ดถึกแล้วล่ะตันคะแนนบักบกหน่วยใหญ่สมักต้นบักสู้ตายย้อนหน่วยนี่คักๆ
มาสร้างย่านตายแถวนอสู้เอ้ย
สู้หยาบสู้มึน
โอ้ มันจมเป็นไปได้ก็จ้านตายอยู่เลยไว้เนาะ
เออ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 
อืม
เห็นคนจมมาเป็นแต่ข่อยเห็นมานี่ไอ้แต่พอเฒ่าเอาจ้อยว่ะ
โอ้ย
อืม
มาตั้งไปดีก็ดอกก็เดียวปะเนี่ย
ดีจ้ะพี่
หุยหลกผมงอกให้ลูกเขยเสืออยู่เลยเดี๋ยวนี้
ว้าย
นั่ง
พ่อเฒ่าก็ลูกเขยเนี่ย
ถือกัน
โอ้ลกของวายกันปันเซี่ยวกันบาดเนี่ย
โอ้ยเฒ่าปอบเอ้ยมันบนพอเฒ่าเล่า
แน่ไผสัน
อ้ายใหญ่เล่าตัวนั้น
พี่ชายข่อยตัวไอ้เสียงเติม
ว้าย
ที่ เพราะเขาว่าต้องมาสิลึงกันแท้เขาว่า เอาเจ้าได้เมียคนบ้านไหนสันเอา
เอาสิได้เมียทางไหน อันไหนเมียสิมาอยู่น้ำอ้ายสิเนาะ
โอ้แมนแมนแมน
โอ้ข่อยก็หลงโหลลงโหลดเนาะ
โอ้ยเถ่าตาตีบเถ่ามากสิหลงหน้าหลงหลังตัว
โอ้ยเจ้าก็บวชโดนโพดไว้ล่ะ
โดนมาได้พี่
20 พรรษาพุ่น
โอ้ บวชเป็นจานตัวสนะ
เป็นเสี่ยง
ว้าย บ่ยัดผ้าที่เดียวนี่
บัว
เป็นเน้นเท่า
ศีลพระมันหลายโพดพะนะเอาศีลเน้นนะพะนะ
อืม
ดื้อดื้อ
ซาบอกใช่ซาบอก
ดื้อปานไหน
ตั้งแต่คือบางทีแกเขาแขนก้นรถอ่อนตอนอ่อนตอนเนี่ย
วาย
ยุคนั้นดื้อเกินเน้นจอยไปบ่มี โอ้ยเขาขอไก่ผู้ใดขั้นบ่ได้อุ้มมันสมาธิหนีฮะเนี่ย
อืมเฮ็ดจังไดล่ะ
ลักเป็ดลักไก่คนมดเท่านั้นกลางค่ำกลางคืนเนี่ยโอ้ยเอากระสอบไปต้มไว้ปอกประตูเขานะ
เอารักแนวใดเลย เออ
เออ
เอาการหุ้งไปเป่าทั้งพุ่น
เออ
เป่าแก่พอไก่มันก็แตกวุ่นหมดที่ละเป็ดตะไก่อ่ะ
เออมันตื่นเหรอ
อืม
เขาในสอบตุ้มดีๆแบก พุ่นไปนั่งขายอยู่ตลาดห่มผ้าเหลืองอ้อยๆอยู่พุ่น
อืมแกมแม่ค้าอยู่พุ่น
ลง ลงทงลงท่าถอดกินม่านเขาบาดนี่ลักยำไส้คนบาดนี่ไส้ผู้ใดประมาณเหยียบไปเปฟาดลงกลางป้าเขาพุ่น
โอ้มาเป็นตะบาปแท้ฮะนี่
จนขี้กากว่ามีหมองสิเกิด
ว้าย
อีแต่แรงงับบ่ลงอยู่จังเสียมันฟ้องเขา
เฮ้ยเศร้าตายมาแน่ คันได้ว่าพื้นคนมาสั่นเป็นทางเคียงนิ่งปานหนู
เออ
คนหน่อยคนหลายเจ้าก็เบิ่งในอายข้อยก็อยากอายเป็นตัว
อืม
พี่เอ้ยเจ้าว่าเป็นจังได
คันคันนี่เนาะ
เออโว้ย เขาบ่ได้เว้าเรื่องขี้กากข่อยจักเม็ดเลยว่าหั่นน่ะ บ่น้ำหัวยางมันดอกคนปากบ่ขอบนี่เว้าบ่เศร้าจักเที่ยผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
อันพี่เลี้ยงเป็ด1,000แม่ล่ะ ว่าสิพากันขายไข่คักๆไงขึ้นมามันก็บ่พากันไข่
มันคือบ่ใครพี่
มีแต่เป็ดผู้
ว้ายผู้ใดว่าเป็ดผูใครให้เนี่ย
โอ้ย เนี่ยไปซื้อเป็ดแม่เว้ย
เออ
ถือต้มตัวไอ้
ถามคนตะกอนผู้กระเจ้าหามาก็ถามเพิ่นตะกอน
ถามอยู่มันมีเป็ดแม่บ่ล่ะล่ะอ้าวพ่อใหญ่คันที่ซื้อก็ซื้อรถเป็ดแม่หมดน่ะจ่ายเงินกันเลย
เขาก็ยังบอกอยู่ยังไปจ่ายเงินอยู่
เขาบอกอยู่ไส
เขาก็ยังว่าเป็ดแม่หมดเพราะไงเขาก็ยัง
กันนั่นตัวล่ะ
มันเหลือแต่เป็ดผูที่เขาเอานั่น
ฮะ
โอ้ยคนดวงบ่ดี คนบาปคนมึนไปเป็นหยังเขาบ่ขึ้นบ่เกิดเจ้ากลับไปหาบวชให้เขาไอ้จ้อยไป
เอาวัดคือเขาละ โอ้เข้าใจผิดเข้าใจผิด มักสาวสาวกับบ่มักข่อยเขาเห็นบักจ่อยเป็นลูกคนจน เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดีอุกอ่างอีหลีเกิดมาเป็นคน ทำนาก็บ่ได้มาผลสวยแต่เมื่อเริ่มต้นฟ้าฝนมันบ่ดี เฮ็ดสวนปลูกต้นหมากเขียบมันก็มาตายเรียบบักเขียบปีนี้ เคยปลูกมามีมากนัดมันก็มาแรงฮัดน้อยใจอีหลี ดวงจอยบ่ค่อยจะดีตกมาปีนี้มีตั้งแต่แนวเป็น